อืม
ก็เพราะตรงนี้ เหยื่อหรือเปล่า ว่ามันตกสองที
มีไส้เหรอ ปลากดไหม
เด็ก
แปลกๆป่ะ ปลากด
จริงไหม
ไม่วิ่งเลยอ่ะ
ไม่รู้ปลาอะไร
ปลากดนี่ไหมป่ะ
อะไรนะรีบหน่อย เอาอีกไหมพี่ นะไม่ต้องพี่ กูเราอ่ะไป
กูเราเสียดายอยู่
เออได้เลย
สวิงสวิงสวิง มาเดินเดินมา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  โอ้ยแล้วแล้วแล้ว โอ้ยเพิ่งมาสู้เว้ย
อย่างนี้ครับ
เอาเลยครับ ปล่อยไป
ตื้อ
เพิ่งมาสู้
ใช่
หรือไม่ก็จุ่มแช่ไว้
โอ้ใช้ใหญ่ใหญ่อยู่ใช้ได้อยู่
สีเหลืองเลยตัวนี้ สีสวยสีสวย ไม่เข้าไม่เข้า
เอาไปไหนแล้ว เฮ้ยยังไง
โอ้ย ไม่รุด เอ้ย
ไปเลยครับข้างหลังเลย
สีเหลืองสวยเลย
โดนแล้วไปข้างหลังเลย ตัวปลา
รุดแล้วรุดแล้วนะเจ้า
นั่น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  เอียยิงแต่ยิงเยี่ยให้เขา เกี่ยวสายไหม
ใช่
ผู้สีสวยเนาะ
ตัวนี้สีสวยนี่ไก่ โอเคขอบคุณครับ